บ้านต่อแพหมู่บ้านแห่งความสุข หมู่บ้านท่องเที่ยววิถีชุมชนไทยใหญ่ เราเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์กันก่อนนะครับ บริเวณนี้ก็มีสลากำลังนั่งตอกลายอยู่ครับ พิพิธภัณฑ์วัดต่อแพ ก็เป็นสถานที่รวบรวมเครื่องมือเครื่องใช้หรือภูมิปัญญาของชาวไทยใหญ่บ้านต่อแพนะครับ โตหรือสิงโตนะฮะ อันนี้ ที่จะมาเชิดกับ พร้อมกับลำกิ่งกะลาลำนกยูงนะครับ เครื่องตวงวัดจักสาน กำปะลางเป็นธรรมาสน์ของพระนะครับ ก็มีข้าวของเครื่องใช้ของทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหลงเหลืออยู่บ้างครับ อันนี้ก็เป็นจองพารานะฮะ
จองพลา
ใช้ในงานออกพรรษานะครับ
จองพลาของไทยใหญ่
เป็นศิลปะของชาวไทยใหญ่นะครับ นี่ก็คือแม่กาขาว เอาไว้ติดบนยอดตุงนะครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟที่ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ เสาตุงหรือว่าเป็นเสาธงถ้าเป็นภาษาไทยฮะ
ตุงที่ถวายให้ผู้ที่เสียชีวิตไป
เอ่อ อ่ามอบให้กับผู้
คน ไทยใหญ่ก็บอกว่าตำขอน
ตั้มคอน
ตำขอน
อ๋อสำหรับผู้ที่เสียชีวิตไป
นี่ไงอันใหญ่ๆเนี่ยนะ
อ๋ออันนี้นะฮะ
แล้วก็ตรงนี้แหละ
อ๋อ
ที่ใส่เป็นแผงใส่ริมเสานี่นะ
อันนี้ไปติด อ๋อฮะเอาแผงนี้ใส่บนเสา
นี่จะเป็นยอดฉัตรมัน
อันนี้ก็ยอดเสาเลยยอดฉัตร
ยอดฉัตร ยอดเสาปลายเสานั่นแหละ
อ๋อครับผม ตรงนี้ก็เป็นสุสานเป็นที่เก็บเถ้ากระดูกของทหารญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ซากรถ ทหารญี่ปุ่นนะครับ เหลือชิ้นส่วนเท่านี้นะฮะ ส่วนที่แข็งที่สุดนะครับน่าจะเป็นแชสซีนะฮะยังอยู่นะครับ นี่นะฮะ อ๋อที่ผลิตธนบัตรแล้วก็เป็นโรงพยาบาลเก่า
ที่ใต้ถุนวัดเนี่ยครับ ใช่
โรงพยาบาลสนามนะครับ
ครับ
อ๋อ
เบอร์ศูนย์แปดสี่แปดศูนย์สามสองห้าหกหนึ่ง
ลุงคิดบริการอะไรบ้างครับเนี่ยครับ
ถ้าว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือว่า ท่องเที่ยวเส้นประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองอันนี้ก็เชิญมาติดต่อได้ ที่นี่ก็จะมีการท่องเที่ยวโดยชุมชนก็เที่ยวในบ้านหรือว่าเที่ยวตามจุดต่างๆที่เราวางไว้เนาะแล้วก็
เส้นทางเดินทัพ
เส้นทางเดินเส้นทัพของญี่ปุ่น
ถอยทัพ อ๋อ
อันนี้ก็มีที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวในประเทศไทยที่คงสภาพอยู่
อ๋อครับ
เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์สงครามโลกเนี่ยครับ
ก็ติดต่อลุงคิดได้ที่วัดต่อแพเลยนะครับ วิหารและเจดีย์ สร้างขึ้นเมื่อราวพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เจดีย์ก็สร้างขึ้นก่อนนะครับตอนหลังคหบดีในหมู่บ้านก็สร้างวิหารทรงสูงขึ้นมาเพื่อให้สะดวกในการมาไหว้มาขอพรหรือมาทำบุญนะครับจะได้ไม่เปียกฝน เสานี้ก็สร้างขึ้นเพื่ออุทิศผลบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์ครับ
แผนที่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านต่อแพ
เส้นทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เส้นทางเดินทัพของทหารญี่ปุ่น ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำยวมนะครับ ในสมัยก่อนก็เป็นบริเวณที่ชาวบ้านจะมาต่อแพ และก็เป็นจุดเริ่มต้นการล่องแพลงไปทางใต้ และก็เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านว่าบ้านต่อแพครับ
ก็ ล่องกันไปถึงแม่เสลียงเพื่อที่จะไปค้าขาย อาจจะเอาพืชผักผลไม้ต่างๆ เอาสินค้าต่างๆ ลงแพไป สมัยก่อนไม่มีรถนะครับ มีถนนสัญจรได้ ถนนเส้นปัจจุบันนี่แหละ แต่ว่าเป็นถนนเดินเข้าไปในป่า สินค้าเยอะๆ เอาลงแพไปก็จะสะดวกที่สุด ก็ไหลไปตามน้ำนะฮะ พอไปถึงที่อำเภอแม่เสลียง ก็จะขายสินค้าหมดแล้วก็ขายแพให้ชาวบ้านที่นั่นนะครับ ชาวบ้านเขาจะเอาแพไปทำรั้วทำบ้านทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ขากลับก็จะมีแต่ตัวกับเงินที่ขายสินค้าได้ ก็จะเดินทางบก เดินมาจากแม่เสลียงผ่านแม่ลาน้อย
เมืองปอน
จนกระทั่งมาถึงขุนยวมแล้วก็เข้ามาต่อแพนะครับใหม่สูงค่า จองต่อแพ ใหม่สูงค่านี่ก็คือสวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ
จองก็หมายถึงวัดนะครับ จองต่อแพก็คือวัดต่อแพ
ตรงนี้มีศาลานะฮะ
ก็สำหรับคนเฒ่าคนแก่เดินไปข้างล่างไม่ไหวก็ให้อาหารปลาตรงนี้ได้เลยครับ
ใส่อาหารลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงไปตามท่อนี่ ม่วนเซอแลกัดเหย็น
ประมาณว่าสบายอกสบายใจหรือเย็นอกเย็นใจนี่แหละครับ
วังมัจฉา อ่าก็มีให้อาหารปลานะฮะ ขวดละสิบบาทนะฮะ อาหารปลา หยอดเงินลงไปในนี้ได้เลยนะครับ ลำน้ำยวมสถานที่ต่อแพไม้ไผ่ในอดีต นะฮะแล้วก็ล่องน้ำนี้ลงไปนะครับ น้ำยวมนะครับตรงนี้เป็นฝายเพิ่งสร้างขึ้นมาทีหลังนะครับ จะเห็นปลาเยอะแยะเลยก็เป็นเขตอภัยทาน นะครับ ปลาก็มาคอยทานกินอาหารนะครับ มีห้องน้ำ สำหรับผู้สูงวัยนะครับ มาที่นี่บริเวณหลังวัดข้างวัดที่ติดลำน้ำนะฮะ
บริเวณหลังวัดก็ยังเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ บริเวณนี้เป็นเถาอะไรครับ อ้อเถาสะบ้าหรือที่คนต่อแพเรียกกันว่าหมากนิมครับ หน้าวิหารก็มีพระอุปคุตนะครับ ด้านข้างวิหารหลังใหญ่ก็มีพระพุทธรูปอยู่สององค์นะครับ
คำบูชาพระศิวลีและพระอุปคุต รุ่นจกบาทรุ่นจกบาทก็คือ ล้วงบาทประมาณนั้นพระที่แหงนดูบนฟ้านี่ก็คือพระอุปคุตนะครับ รุ่นจกบาท
ที่ริมแดนด้านทิศตะวันตกของวัดก็มีศาลานั่งสบายนะครับ วิวนาบ้านต่อแพ
ชาวบ้านก็กำลังทำนากันอยู่ นะฮะ ผมนั่งอยู่ที่ศาลาสบาย วัดต่อแพ บ้านต่อแพ ตำบลแม่เงา ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ
เราขึ้นไปบนวิหารกันนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ในตู้กระจกนี่ก็คือผ้าม่านโบราณล้ำค่าประดับด้วยทับทิมนะครับ ขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกห้า เมตร ยาว สามจุดแปดศูนย์ เมตร ทำด้วยผ้ากำมะหยี่ ประดับด้วยลูกปัดมุกและทับทิมแท้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ด เป็นงานศิลปะที่เย็บด้วยมือทั้งผืนนะครับ อายุของผ้าม่านมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ทำขึ้นในประเทศพม่า โดยมีผู้ใจบุญสร้างถวายแก่พระธรรมธานิเจ้าวาดวัดต่อแพองค์แรก เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ
วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ เราจำเป็นจะต้องจากที่วัดต่อแพนี้ไปก่อน โอกาสหน้าเราจะมาดูเส้นทางเดินทัพ เส้นทางประวัติศาสตร์ของทหารญี่ปุ่น แล้วก็ชุมชนบ้านต่อแพว่าอยู่กันอย่างไรนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ